ข่าวแรกของเราต้องขอแสดงความยินดีกันก่อนเลยนะคะ กับคู่ของยุ้ยจีรนันท์แล้วก็ธัญญ์ธนากรค่ะ ที่ได้มีทายาทสมดั่งใจแล้วค่ะ เรียกว่าปาฏิหาริย์มีจริงนะคะ หลังยุ้ยจีรนันท์กับธัญญ์ธนากรเนี่ยพยายามอย่างหนักเลยค่ะ กับการมีทายาทด้วยวิธีธรรมชาติมานานถึง 4 ปีนะคะ ล่าสุดทั้งคู่ได้ออกมาเปิดใจทั้งน้ำตาเลยว่ากำลังจะกลายเป็นคุณพ่อคุณแม่ป้ายแดง โดยใช้วิธีทางวิทยาศาสตร์เข้ามาช่วยค่ะ แม้ว่าตอนนี้จะต้องเผชิญกับภาวะมีเลือดออก แต่ก็พร้อมดูแลตัวเองอย่างดีที่สุดค่ะ
ตอนนี้สมหวังแล้วค่ะ <laughs> จะร้องไห้ก็จะร้องไห้ จะกรี๊ดก็จะกรี๊ดแล้วอยู่ในห้างอะไรเงี้ยทำอะไรไม่ถูกคือแบบดีใจมาก
มีใบเดียวด้วย
มีใบเดียวด้วย
ผมก็คือมีใบเดียว
ใช่
คือพรหมลิขิตสุดๆเลย
เนี่ยแหละ คือเขาตั้งใจมาเลย คุณหมอบอกปาฏิหาริย์นะ
ปาฏิหาริย์ใช่ก็มีความน่าเป็นห่วงหลายๆอย่างนะเพราะว่าห้ามเดินขึ้นบันไดถึงจะฝังติดก็จริงนะครับ
เพราะก็ระวังตัวอยู่แล้ว แต่วันนั้นแอบมีเลือดออก ก็เครียดเครียดทั้งยุ้ยเครียดทั้งคุณหมอเครียดทั้งพี่ๆอาจจะเป็นเลือดล้างหน้านะ
คุณหมอ
อาจจะเป็นแบบว่า
อ่าใช่ใช่
ธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็โชคดีที่ไม่มีอะไร
ใช่ครับ